กลับมาพบกับสนทนาสถาปัตย์ครับ ออกอากาศสดๆจาก AtDesign Channel สถานีดีไซน์จุดประกายความคิดนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 28 นะครับ วันจันทร์ที่ 28 พรุ่งนี้ 29 ครับ พบกันที่งานสถาปนิก 57 นะครับ อย่าลืมนะครับ ตั้งแต่บ่ายจนถึงค่ำนะครับ ไปแวะชมกันให้ได้ แล้วก็อย่าไปวันเดียว ไปกันหลายๆวันนะครับ เพราะว่าวันเดียวนี้เดินไม่จบหรอกครับ เพราะว่าการจัดงานของเราเหมือนกับหลาย ๆ สนามฟุตบอลต่อๆกันนะครับ สนใจเรื่องราวใดก็แวะไปเยี่ยมชมที่บูธนั้นก็ได้นะครับ ครับ และในช่วงนี้ครับเราได้รับเกียรติจากตัวแทนนะครับ เป็นผู้จัดการฝ่ายการตลาดของบริษัท Lekese นะครับนะฮะ Lighting
ใช่ครับผม
นะฮะจำกัดนะครับ มาร่วมสนทนากับเราครับ คุณนพดลเจริญวิริยธรรมนะครับ สวัสดีครับคุณนพดลครับ
ใช่ครับสวัสดีครับ
อนุญาตเรียกง่ายๆว่าคุณเอสนะครับ
S ครับผม
S เนี่ยนะฮะ
ครับ S สิงคโปร์ครับ
S สิงคโปร์นะครับ
ครับผม
คุณเป็นตัวแทนฝ่ายผู้จัดการฝ่ายการตลาดนะครับ
ใช่ครับผมของบริษัท
ของบริษัทเลยนะฮะ
ใช่ครับผม
นะครับ Lekise นี่คือเสื้อตัวนี้ที่ใส่นะครับ
ใช่ครับผมใช่ครับผม
Lekise นะครับ
SE ใช่ครับ
Lekise
Lekise ครับ
ชื่อนี้ นะฮะ ได้แต่ใดมา <laughs> ผมว่ามันต้องมีอะไรแฝงๆอยู่นะฮะแต่ก่อนที่เป็นเลกิเซ่นี่เป็นอะไร
<laughs> ใช่ครับใช่ครับ อืม ก็จริงๆแล้วบริษัท Lekise นะครับถ้าเกิดหลายๆท่านเนี่ยเห็นชื่อนะครับได้ยินชื่อเอ๊ะบริษัท
นะครับ
ญี่ปุ่นฝรั่งเศสเกาหลีอะไรหรือเปล่า
หรือเปล่าใช่ไหม
เอ๊ะเลกิเซ่ทำไมดูชื่อแปลกๆใช่ไหมครับ
แต่ว่าฟังแล้วจำง่ายดีนะ
ใช่ครับแต่จริงๆแล้วเป็นบริษัทของคนไทยแท้100%ครับ
เลกิเซ่นี่เป็นของคนไทยแท้
ใช่ครับ
100% เลยนะครับ
ใช่ครับก็คือเป็นที่มาจากบริษัทแม่ของเรานะครับบริษัทแม่ของเราคือบริษัทลีกิจเจริญแสงจำกัดนะครับ
เกิดจากอะไร ครับ อ๋อเหรอฮะลีกิจเจริญแสง
ใช่ครับผม ใช่ครับผมใช่ครับ
จำกัดก็ทำเกี่ยวกับเรื่องแสงสว่าง
ใช่ครับก็คือทำในเรื่องของอุปกรณ์ส่องสว่างพวกหลอดไฟครับผลิตหลอดไฟพวก OEM ต่างๆเนี่ยมา 45 ปีแล้วครับจนถึงปัจจุบัน
ครับครับ ครับ ลีกิจเจริญแสงนี่ทำมา 45 ปีแล้ว
ใช่ครับผม
นะครับ ก็อยู่ในวงการแสงสว่าง
ใช่ครับ
lighting ทั้งหลายนี่แหละครับ
ใช่ครับผม
แล้วก็
ก็หลังจากนั้นก็คือสร้างแบรนด์
ตั้งแต่รุ่นรุ่นคุณพ่อเลยไหม
รุ่น ใช่ครับผมใช่ครับ
นะ
แล้วก็เราก็เลยลองคิดว่าเอ๊ะหลังจากที่ทำตัว OEM มายาวนานนะครับมีความเชี่ยวชาญ
ครับครับ ครับ
แล้วนะครับเรื่องของพวกหลอดไฟต่างๆก็เลย
OM นี่คือหลอดไฟใช่ไหม
หลอดไฟครับ OEM หลอดไฟ
OEM นี่คือหลอดไฟทั้งหลายแหล่นะฮะ
ทั้งหมดเลยครับใช่ครับก็เลยมาสร้างแบรนด์ดีกว่าของตัวเองนะครับ
ก็เลยอยากสร้างแบรนด์ซึ่งเป็นของคนไทย
ถูกต้องครับ
ของตัวเองเลย
ก็คือเราคิดว่ามาตรฐานของคนไทยเนี่ยค่อนข้างเรียกว่าสู้ชาวโลกได้แน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยคิดเป็นแบรนด์ขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างตะกี้ที่ผมกล่าว
นะครับ ครับ ครับครับ
พอเป็นในส่วนของตัวลีกิจเจริญแสงนะครับ
ลีกิจเจริญแสง
ภาษาอังกฤษ
ครับ
นะครับเราก็นำตัวอักษรภาษาอังกฤษ2ตัวหน้านะครับก็คือ LE ก็คือตัวลีนะครับมัน
LE LE ลี ลีลีนะฮะ
กิจก็ KI นำหน้านะครับแสงก็
KI เป็นลิขิต
SE
SE
ครับผมก็เลยมาผสมกันใหม่
โอ้โห
รวมเป็นเลกิเซ่นะครับ
<laughs> เลกิเซ่ก็ชื่อก็เท่มากเลยนะฮะ
ใช่ครับผมใช่ครับ
แต่ว่าเป็นแบรนด์ของคนไทย
ใช่
ลีกิจเจริญแสงมาเป็นเลกิเซ่ตัวนี้นะครับก็ชื่อตอนนี้ผมว่าเลกิเซ่นี่ติด
เลกิเซ่
ติดตลาดพอสมควรแล้ว เพราะว่าอายุอานามของ
ใช่ครับ
Lekese นี่ปีนี้กี่ปีแล้วที่ตั้งมา
ก็สำหรับแบรนด์ Lekese เองก็คือปีนี้ปีที่7
ฮะแบรนด์นี้ ปีที่ 7 แล้วนะครับ 7ปีนี้ก็ถือว่าเติบโต
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับผม
พอสมควรนะครับ นี่เป็นหนึ่งในงานของ
ใช่ครับ
Lekese นะครับ
ครับ
เป็นโครงการเซนดิโด เกรสแลนด์นะครับ
Guest Land
ที่เขาหลักรีสอร์ทนะครับนี่ฮะงานนี้ครับท่านผู้ชมครับ นะฮะ เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะเข้ามานะฮะอยู่ในหนังสือ นี่ฮะ คือ lighting และแสงสว่างนี่เป็นของ
เลกิเซ่ทั้งหมดเลยครับ
เลกิเซ่ทั้งหมดเลยนะครับ
ใช่ครับเป็น LED ทั้งรีสอร์ทเลยครับผม
เป็น LED ทั้งรีสอร์ทเลยนะครับ
ครับผม
นี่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  นี่ กล้องไม่ต้องนะฮะผมเฉยๆนะฮะ ผมทำให้นะฮะก็อยู่ในหนังสือ Builder นะฮะเล่มใหม่นี้นะครับ
ใช่ครับผมล่าสุดเลย
ก็แสดงว่า งานของ Lekese นี่ ถือว่าโปรมากแล้ว
ใช่ครับเป็นที่ยอมรับครับ
นะครับ ต้องเป็นที่ยอมรับนะครับ
ใช่ครับผม
ที่มาที่ไป
ครับ
ของ
แบรนด์เลกิเซ่
แบรนด์ Lekese นี่เป็นยังไง
ก็
ถ้าพูดถึง Lekese นี่เป็นยังไง
ใช่ครับก็ในส่วนของตัว Lekese เองนะครับเรามีคอนเซปต์ในการทำงาน
ครับครับ ครับ
นะครับว่า one stop lighting service
คอนเซปต์ของ Lekese ก็คือ one stop
lighting service ครับ ผม
lighting lighting นี่คือแสงนะฮะ
แสงสว่างใช่ครับ
lighting service นะครับ
ใช่ครับผม
คือเป็นมาจุดเดียว
ใช่ครับผม
ที่รวบรวม เกี่ยวกับงานเรื่องแสงครบวงจร
เรียกว่าครบวงจรเลยเกี่ยวกับเรื่องของแสงสว่าง
ของแสงสว่างครบวงจรแน่เลยนะครับ
ใช่ครับผมใช่ครับใช่ครับ
ก็ถือว่าโดดเด่นมากเลยนะครับ
ใช่ครับ
นะฮะแล้วตัวย่อยๆของเขานี่ยังมีแบ่งออกไปไหมครับ
ใช่ครับเราก็จะ
ฮะ
เขาเรียกว่ามีทั้งหมด4ด้านด้วยกันนะครับก็คือ
คือ one stop นี่
one stop
มี4ด้าน
ใช่ครับผมใช่ครับ
ประกอบด้วยอะไรบ้างครับ
ก็ด้านที่1 นะครับก็คือในเรื่องของตัว
ครับ
Product
ครับ
นะครับก็คือผลิตภัณฑ์
คือ Product ก็คือ
เรื่องของหลอดไฟ
ของหลอดไฟแสงสว่างทุกชนิดเลย
ถูกต้องครับ
ฮะคือ Product ผลิตภัณฑ์
ก็คือครบหมดเลยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวหลอดตะเกียบหลอด T8 หลอด
ฮะ
T5
ครับ
นะครับหลอด LED เองนะครับเพราะอย่างตัวหลอด
LED
T5 เนี่ย Lekese เองก็ถือได้ว่าเป็นผู้ร่วมกันพัฒนากับทางกฟผ.นะครับ
ครับ อ๋อกับกฟผ.เลยการไฟฟ้าเลย
ใช่ครับถือว่าใช่ครับเป็นโรงงานแรกที่เข้าไปร่วมกับพัฒนากับกฟผ.
นะครับ เป็นหลอดไฟ
ตัวหลอด T5 ใช่ครับที่เปลี่ยนกันเมื่อปีช่วงปีที่ผ่านมานะครับก็คือหลอดตัวหลอดผอมเบอร์5 นะครับ
ตัวนั้น ครับครับครับ หลอดผอมเล็กๆเลยนะฮะ
เล็กนิดเดียวครับเท่านิ้วก้อยนะครับก็ตัวนั้นถือว่า Lekese เนี่ยเรียกว่าโปรโมทและให้ความสำคัญนะครับกับตัวนั้นพอสมควรแต่หลังจากนั้นเนี่ยในช่วงถัดมานะครับเราก็มาให้ความสำคัญกับตัวหลอด
<laughs> ตัวนั้นก็ ครับครับ ครับ ครับ
LED
LED
ใช่ครับผม
และช่วงนี้ LED ใช้เยอะมากนะครับเพราะมันประหยัดไฟ
ถูกต้องครับกำลังบูมครับ มากครับผมมากครับผม
นะครับมากเลยมากเลยนะฮะ
ก็จากเดิมถ้าเราเปลี่ยนจากหลอดเดิมๆที่เราใช้กันอยู่มาเป็น T5 มันลดไปประมาณเกือบ
ครับ
40% แต่ถ้าเกิดจากหลอดเดิมเนี่ยเราเปลี่ยนเป็น
โอ้โห
LED เนี่ยมันลดไปเกือบถึง 6-70%
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเรียกว่าเปอร์เซ็นต์
คุ้ม คุ้มกว่ากันเยอะ
คุ้มค่าแน่นอน
คือ LED จะแพงกว่านิดหน่อย
ใช่ครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ผมว่าแพงกว่าไม่เยอะมากหรอกครับ percentage นะครับ
ใช่ครับ ถ้าเทียบกับอายุการใช้งาน
แล้วใช้งานแล้วก็
และแสงสว่างต่างๆแล้วคุ้มค่า
กับการ ควักเงินจ่ายค่าไฟเนี่ย คุ้
คุ้มค่าแน่นอนใช่ครับผม
มค่านะครับ ก็คือมีอันดับแรกก็คือตัว product
Product
นี่มีเครื่องหลอดทั้งหมดนี่แหละ
ใช่ครับ ครบหมดเลย
ครบหมดเลยนะฮะ
ใช่ครับ
จะสนใจรุ่นไหนมาที่ Lekese ได้
ถูกต้องครับผม
เรื่องที่ 2แล้วครับ
Lighting Design ครับ
Lighting Design ก็คือการออกแบบแสง
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
อันนี้ทำอะไร Lekese ทำอะไร
ก็หมายความว่าถ้าลูกค้าต้องการจะออกแบบแสงนะครับ
ฮะ แสงสว่าง
ที่ใดยังไงก็ตามถูกต้องครับเรามีทีมงาน
ในอาคารของเขา บ้านพักอาศัย
ได้หมดเลยครับโรงแรมรีสอร์ท
โรงงาน ออฟฟิศรีสอร์ทนะฮะ
ได้หมดเลยครับ
คอนโด
ได้หมดเลยครับครบครับใช่ครับ
ได้หมดเลย คือเราบริการให้
เรามีทีมผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการออกแบบแสงสว่างหรือทีม
ครับผม
Lighting Design เนี่ยดูแลให้กับลูกค้า
ครับ
ฟรีนะครับโดยไม่มีค่าใช้จ่าย
ฟรีเลย โอ้โห อันนี้เป็นถือว่าเป็น service ของทาง Lekese เอง
ถูกต้องครับผมถูกต้องครับ
นะครับ ส่วนมากแต่ถ้าชื่นชอบอะไรก็ค่อยคุยกัน
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
นะครับ ก็1 Product 2 Lighting Design นะครับ
Lighting Design ครับผม
มาถึงข้อที่3นะครับ
ในเรื่องของทีมงาน Power Serve
Power Serve
ครับผม
Power Serve นี่มันหมายถึงอะไรครับ Power Serve
ก็คือเป็นทีมงานในเรื่องของ service นะครับในเรื่องของบริการติดตั้งบริการหลังการขาย
service บริการ คือติดตั้งดูแล
ใช่ครับผม
นะฮะหลังการขาย
ใช่ครับ
นะฮะก็ after service อะไรทั้งหลายแหล่
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
นะครับ มีครบ
ก็เรียกว่ามีทีมงานเชี่ยวชาญที่ดูแลนะครับ
ครับ
ครับผม
คืออาคารทั้งอาคารเนี่ย ให้คำปรึกษาแล้วก็
ติด
ถ้าต้องการติดตั้งเนี่ย
ครบหมดเลยทั้งระบบเรามีครับ
เดินสายเดินอะไรได้เด้อได้หมดเลย หรือว่าอันนั้นเป็นช่างไฟเดิน
นั่นเป็นอีกส่วนหนึ่งครับแต่ว่าหลักๆคือเรื่องของแสงสว่าง
อีกส่วนหนึ่ง นะครับ ครับ
ครับผมเราดูแลทั้งหมดได้
โอเคครับก็
ครับผม
3 ข้อแล้วครับ แล้วมาข้อสุดท้ายครับที่บอกมี 4 ข้อ
ด้านของ CSR CRM ครับ
CSR CRM นะครับ
ใช่ครับผม
เอ๊ะอันนี้คุณไปดูแล ผู้คนด้วยเหรอฮะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
เป็นยังไงดูแลผู้คน
ถือว่าเป็นนโยบายหลักของทางเจ้าของหรือผู้บริหารเลยนะครับทาง CEO เลยครับว่า
ฮะ อ๋อเลยครับ ครับ
คือเราอยากจะทำเหมือนกับกิจกรรมหรือประโยชน์เพื่อสังคมนะครับก็คือทางด้าน
อืม
CSR ที่ว่า
ครับ
ถึงขนาดที่ว่าเราจัดเขาเรียกว่าเป็นงบประมาณประจำปีนะครับเพื่อใช้เลย
ตัดงบประมาณก้อนหนึ่ง
ถูกต้องครับใน 1ปี
จากการประกอบธุรกิจเป็นประจำปี เอามาใช้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อสังคมนะฮะผู้คนนะครับ
ถูกต้องครับ สังคมถูกต้องครับ ใช่ครับ
ยกตัวอย่างสักตัวอย่างไหมฮะ
ก็อย่างล่าสุดเมื่อ
ฮะ
ช่วงต้นไตรมาสที่ผ่านมานะครับเราก็มีการทำไปบริจาค
ครับ ครับ
ครับผมในส่วนของตัวหลอดตัวโซลาร์เซลล์ street light
ครับ
นะครับ
ฮะ
ให้กับทางโรงเรียนในต่างจังหวัด
อืม
นะครับเช่นในส่วนร่วมกับในการโรงเรียนของหนู
ครับ
นะครับหรือว่าไปซ่อมแซมอาคารเรียน
ในโครงการโรงเรียนของหนูนะฮะ
ถูกต้องครับผม
อันนี้มีวิดีโอมาให้ชมกันนะครับ
อันนี้เป็นโฆษณา
เป็นโฆษณาของ Lekese เองนะฮะเอาไปชมกันสักนิดหนึ่งก่อนนะฮะ
ใช่ครับผม
เราจะอยู่เคียงข้างคุณเสมอ หลอดไฟ Lekise
โอ้โห
Turn the life on
มีทุกรูปแบบเลยนะหลอดไฟนะฮะ
ถูกต้องครับ
เมื่อคุณหลับ หรือเมื่อคุณแพ้ เราจะอยู่เคียงข้างคุณเสมอ
โอ้โห
หลอดไฟ Lekese
ฮะ
Turn the life on เมื่อคุณมีเรื่องปวดหัว ยังมีเราอยู่เคียงข้างคุณเสมอ หลอดไฟ Lekese Turn the life on.
Turn the light on นะครับ
ใช่ครับผม
อันนี้ก็เป็นโฆษณาความยาวประมาณ 30 วินาทีหรือ
10 ใช่ครับผมประมาณ15วิครับ
15 วินาที ถ้าตัดสั้นๆนะครับครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ก็นี่เป็นเรื่องราวของ Lekese โดยตรงเลยนะครับ
ใช่ครับผม
อันนี้เริ่มมาจาก
ปีพุทธศักราช
ที่บอกว่ามาตั้งแต่ปี
2511 โดยท่านประธาน
ถูกต้องครับผม
2511 จากลี
กรรมการคุณอุดม
ลีกิจเจริญ
กิจเจริญแสง
โอวุฒิธรรม
แสงใช่
นะฮะ
ได้นำเข้า
ครับผม
คุณอุดมนะฮะ
เครื่องจักรที่ทันสมัยจากประเทศญี่ปุ่น
ใช่ครับ
เพื่อผลิตหลอด incandescent หรือหลอดไส้เป็นสินค้าแรกของบริษัท
เมื่อก่อนหลอดไส้นั้นเราก็
ต่อมาในปีพุทธศักราช
คิดว่าแจ๋วเลยนะ
ถูกต้องครับ
เดี๋ยวนี้พัฒนาไปเรื่อย
2516 ลีกิจเจริญ
ใช่ครับ
เราทำเองได้หมดเลยนะครับ
แสงได้เริ่มผลิตสินค้าชนิดใหม่ออก
ใช่ครับผม
นี่คือโรงงานของทางเลกิเซ่
สู่ตลาด คือหลอดฟลูออเรสเซนต์
ถูกต้องครับปัจจุบัน
เองหรือเปล่า
และในปีพุทธศักราช
นี้ บนพื้นที่ประมาณ85ไร่
2518 บริษัทก็ได้เริ่ม
85 ไร่เลยเหรอครับ
ครับผม
ผลิตและจำหน่ายสตาร์เตอร์เพื่อรองรับ
โอ้โหอยู่ที่ไหนครับ
มหาชัยครับมหาชัยเมืองใหม่
การขยายตัวของตลาดหลอดไฟฟลูออเรสเซนต์
มหาชัยเมืองใหม่นะครับ
ใช่ครับผม
ด้วย
สมุทรสาคร
ถูกต้องครับ
ครับ
ในปีพุทธศักราช 2521 บริษัทได้เริ่มผลิตหลอดไฟฟลูออเรสเซนต์แบบวงแหวน หรือหลอดกลมขึ้นเพื่อเป็นการเพิ่ม
เมื่อก่อนก็นิยมนะ
ถูก
ความหลาก
เดี๋ยวนี้ก็ยังนิยม
ต้องครับ
หลายของสินค้า
อยู่นะ
ยังนิยมอยู่ครับตามหมู่บ้านก็ยังต้อง
ในเครือ
ฟลูออเรสเซนต์วงแหวนนี่
ใช้กันอยู่
บริษัท
ใช่
นะฮะ
ลีกิจเจริญ
ครับผม
แต่ว่าที่นิยมสุดคือหลอดยาว
แสงจำกัดได้ริเริ่มการผลิตหลอด
ถูกต้องครับ
นะฮะ
ไฟภายใต้เครื่องหมายการค้าของตนเอง
ก็เป็น T5 ตอนนี้
เขาเรียกอะไรนะ T5
คือหลอดไฟไดชิ
T5 ครับ
G5 หรือ T5 นะ
และไดชิด้าในปีพุทธศักราช
ครับผม
2526 และมีการดำเนินการทางด้านการตลาดทั้งในและต่างประเทศ
ก็เป็นการพัฒนามาเรื่อยๆนะครับ
ก็มีการไม่หยุดนิ่งนะฮะ
ซึ่งได้รับผลตอบรับเป็นอย่างดีจนถึงปัจจุบัน
ถูกต้องครับ
พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นหลอดฟลูออเรสเซนต์นะครับ
ในปีพุทธศักราช 2527 บริษัทลีกิจเจริญแสงได้รับความไว้วางใจจากบริษัทฮิตาชิไลติ้งในการทำสัญญาแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีทางการผลิต การควบคุมคุณภาพ การวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์
อันนี้ ทางผู้บริหารนี่วิสัยทัศน์ดีมากนะ
ตลอดจนการพัฒนาบุคลากรร่วม
ครับผม
คือแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีกันกับทางฮิตาชิ
กัน และในปัจจุบัน บริษัทลีกิจเจริญแสง
ฮิตาชิใช่ครับ
เ
นะฮะ
เราก็เป็น
ป็นทั้งผู้ผลิตและผู้จัดจำหน่ายสินค้าด้านอุปกรณ์แสงสว่างของบริษัทฮิตาชิแต่เพียงผู้เดียวใน
รายเดียวที่สามารถจำหน่ายผลิตภัณฑ์แบรนด์ของฮิตาชิที่เป็นหลอดไฟ
ครับ
ประเทศไทย
แต่เพียงผู้เดียว
อ๋อเป็นตัวแทนเพียงผู้เดียวเลย
ด้วยครับ ตัวแทนใช่ครับ
ที่
ในปี
ของฮิตาชิ
นำฮิตาชิมาจำหน่ายนะครับ
พุทธศักราช 2547 ลีกิจเจริญ
ได้
ครับ
แสงได้ย้ายที่ตั้งจากโรงงานเดิมที่ถนนสุขสวัสดิ์เขตราชบูรณะ มาสร้างโรงงานใหม่ที่อำเภอมหาชัย จังหวัดสมุทรสาคร
โอ้โหนี่ที่บอกว่าเป็นกลุ่ม
85 ไร่
ในปีพุทธศักราช
โรงงานอยู่ตรงนั้นเลยนะฮะ
ถูกต้องครับ
2551 ลีกิจเจริญแสงได้จัดตั้งบริษัทในเครือ คือบริษัทวุฒิวงศ์ไลติ้งจำกัด สาขาแรกที่จังหวัดขอนแก่น และจัดตั้งบริษัท LKS Electrical Products
ก็จะมีการ ขยายไปตามพื้นที่ต่างจังหวัด
ขยายไปตาม
ประเทศไทยจำกัด
ด้วย
ภูมิภาค
ใน
ถูกต้อง
นะฮะ
ปีเดียวกันนี้
ครับเพื่อรองรับ
ทาง
ลี
กลุ่ม
อีสานนะ
กิจเจริญ
ลูกค้า
ครับนะฮะ
แสงยังได้ร่วมมือกับการ
ใช่ครับ
จะได้ไม่ต้องไกลนะฮะคือ
ไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่ง
ถูกต้องครับ
มีอยู่ตรงนั้นเลยเ
ประเทศไทย ใน
ตอน
ป็น
การผลิต
นี้ครบทุกภูมิภาค
สต็อกเป็น store
สินค้าเพื่อการประหยัด
แล้วครับตอนนี้ครบทุกภูมิภาค
เหนือใต้
พลังงาน
เลย
ออกตก
โดย
ครบหมด
ครบเลยครับ
ได้มีการ
เลยนะฮะ
สามารถดูแลลูกค้าได้หมด
คิดค้นนวัตกรรมใหม่ หลอดฟลูออเรสเซนต์ T5
วิสัยทัศน์
หลอดที่ประหยัดพลังงาน
นี่ก็คือ
กว้างไกลมาก
ที่สุดในปัจจุบัน
ตัว T5 ที่ว่า
อันนี้ตัว T5
เพื่อรณรงค์
ร่วมกับทาง
คือหลอด
ในการลดปัญหา
กฟผ.
ผอม
สภาวะโลก
เล็กสุดเลย
เล็กๆนะฮะ
ร้อน
ครับตอนนี้ใช่ครับ
และลดค่าใช้จ่ายกระแสไฟฟ้าให้ภาค
อันนี้เป็น LED ไหม T5 ไม่ใช่
ไม่ครับ
ครัวเรือน
นะเป็น
ยังเป็นหลอดฟลูออเรสเซนต์
ถึง
ฟลูออเรสเซนต์อยู่นะฮะ
อยู่ครับถูกต้องครับ
10% ภายใต้เครื่องหมายการค้า
แต่ว่าขนาดเล็กลง
เล็กลงครับ
เลกิเซ่
แสงสว่างเท่าเดิม
ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจล่าสุดของชาวลี
แสงสว่าง
หรือน้อยลงหน่อย
กิจเจริญแสงทุกคน
น้อยลงหน่อยครับ
น้อยลงหน่อยนะครับ
โรงงานของบริษัทลิกิจเจริญแสง ปัจจุบันตั้งอยู่ในเขตจังหวัดสมุทรสาคร บริหารงานโดยคุณสมนึกโอวุฒิธรรม
ก็จะเป็นทาง CEO
อันนี้ทาง CEO นะฮะ
กรรมการผู้จัดการ
ใช่ครับผม
อันนี้เป็นลูกชายเจ้าของ
และคุณรัฐ
ถูกต้องครับ
นะฮะ
วิไล
ถูกต้องครับ
คุณสมนึกนะครับ
รังสีสิงห์พิพัฒน์
ใช่ครับ
รองกรรมการผู้จัดการ
ลูกชายคุณอุดมนะฮะ
ใช่ครับ
และทีมงานที่ถึงพร้อมด้วยประสบการณ์ ความมุ่งมั่นทุ่มเท เพื่อการพัฒนาผลิตภัณฑ์อย่างไม่หยุด
นี่พนักงานคุณไม่